เราคุยแบบเป็นมิตรกัน เพราะเขามีความตั้งใจที่จะบอก เรื่องที่คุณแม่ไม่รู้อย่างนี้ดีกว่า
อืม
ถ้าเขาไม่พูดเนี่ยนะคุณแม่ก็ไม่ทราบนะว่ารายละเอียดเรื่องน้องเนี่ยเป็นยังไง
อ
รู้จากบังแจ๊ค
ืม อืม
แสดงว่าคุณแม่มีความไว้ใจบังแจ๊คในระดับหนึ่งใช่ไหมคะเท่าที่สัมผัสเขา
อืม ใช่ใช่ค่ะก็ก็ไว้ใจนะเพราะเหมือนเขา ทำทุกอย่างให้เราอ่ะเขาค้นข้อมูลในโทรศัพท์น้องโมเนี่ยเสร็จแล้ว ค้นเสร็จแล้วได้แล้วแต่ทีนี้รอส่งเท่านั้นเอง เราก็จะเอาข้อมูลตรงนี้ไปเข้าไปในศาล
คุณแม่ได้พูดคุยกับบังแจ๊คล่าสุดเมื่อไหร่อะคะแล้วเขาได้บอกไหมว่าข้อมูลที่กู้มามีเบาะแสสำคัญอะไรบ้างอะ
มีมีค่ะมีสิ อ่า
คุยกันล่าสุดเมื่อไหร่คะคุณแม่
เมื่อคืน
อืม
เมื่อคืนเขาบอกอะไรบ้างคะ
เออเมื่อคืนคุยกันสั้นๆตีสี่คุณแม่ยังไม่ได้นอนนะก็ต้อง พอพอตีสี่เราก็สี่โมงของเขาเนาะ ใช่ไหมคะเขายังเขาเขายังทำงานอยู่ก็คุยสั้นๆว่าเป็นคุณแม่ก็ถามทุกสุขแหละเพราะไม่ได้คุยกันหลายวันก็เป็นยังไงเขาก็บอกสบายดีครับอ่าก็คุยว่าเออข่าวคุณอะ ไม่ต้องโพสแล้วนะน้องโมอ่ะเขาบอกโอ๊ยคุณแม่ผมไม่ได้โพสต์นานแล้ว เนี่ยก็คุยกันแค่นี้
เขาเล่าให้ฟังไหมคะว่าคนไทยที่อเมริกาไป
ใช่ใช่ใช่เออคนไทยที่อเมริกาไปถ่ายรูปบ้านเขาถ่ายรูปรถเขาถ่ายรูปชีวิตประจำวันเขาอืมเขาก็เล่าให้ฟังค่ะ
อืม
แล้วคุณแม่จะเชื่อใจบังแจ๊คได้ยังไงคะว่าบังแจ๊คจะไม่โพสต์ภาพของน้องโมอีกอะค่ะ
ไม่หรอกค่ะไม่ไม่ไม่โพสแล้วถ้าเราห้ามเขาต้องทำสิ
อืม อืม
ถูกไหมคะ
ถ้าเขามีกรอบภาพ ส่วนตัวแยกเอาไว้ต่างหาก
อ๋อไม่ไม่เขาโอ้โหเขาเมืองนอกเขามีสวยกว่าน้องโมเยอะ
อื
ถูกไหมเขาไม่มานั่งดูน้องโมคนเดียวหรอก
ม อืม
ใช่ไหมคะ
นี่คุณแม่มั่นใจว่าบังแจ๊คเนี่ยจะไม่มีการแบล็กเมลแน่นอนใช่ไหมคะ
ไม่ไม่ค่ะไม่มีเลยแม่คุณแม่มั่นใจว่าไม่มีแน่นอน
เมื่อคืนที่พูดคุยกันเขามีการพูดถึงข้อมูลที่กู้คืนได้ไหมคะว่า
ว่ามีความสำคัญกับคดียังไงบ้างอะไรเงี้ยค่ะคุณแม่
มีมีอะไรบ้าง
อะไรนะคะ
เมื่อคืนที่ได้พูดคุยกับบังแจ๊คอะค่ะเขาได้พูดถึงข้อมูลที่กู้คืนมาได้ไหมคะว่ามันแบบจะเป็นหลักฐานในคดียังไงได้บ้าง
กู้
อ๋อเป็นเป็นค่ะเป็นมีข้อมูลที่เป็นหลักฐานสิ ไม่อย่างนั้นเขาจะทำเพื่ออะไรเขาก็ตั้งใจทำ
อืม อืม
ให้คือเขารู้รู้อยู่เต็มอกอะว่ามันต้องเอาข้อมูลตรงนี้ล่ะ ไปไปขึ้นในศาลน่ะ
เพราะพอ พอบอกได้ไหมคะคุณแม่ว่า ข้อมูลที่ที่ว่ามาเนี่ยเป็นข้อมูลประมาณไหนเป็นลักษณะยังไงเป็นรูปภาพเป็นข้อความเป็นอะไรยังไง
อย่าบอกเลยเดี๋ยวมันคนที่เดือดร้อนคนที่เขา
พร้อมกัน
มีความเกี่ยวข้องกับบังแจ๊คอะไรเงี้ย
อืม
เดี๋ยวเขาจะจะจะเดือดร้อน
ค่ะ
แล้วคุณแม่ก็จะเดือดร้อนด้วย
ถ้า ค่ะถ้าถึง
แต่เท่าที่แม่เห็นนะคะมันทำให้แม่เชื่อไหมคะว่าคุณแตงโมเนี่ยถูกฆาตกรรมไม่ใช่เป็นอุบัติเหตุอะค่ะ
อืม ขอไม่ตอบได้ไหมคะแต่ว่าจะตอบแต่ว่าน้องน้องโมไม่ได้ตายในน้ำแล้วกันไม่ได้เสียชีวิตในน้ำ
อืม อื ม
เสียชีวิตบนบก
อืม
แม่เห็นหลักฐาน
เห็นเห็น
นี้แล้วใช่ไหมครับ
ค่ะเห็นว่าเสียชีวิตบนบก
อืมค่ะ ถ้าถ้าเปรียบเทียบในส่วนของคนให้ข้อมูลสำคัญทางคดีบังแจ็คนี่ถือเป็น number one เลยไหมคะคุณแม่
ใช่
อืม
เพราะข้อมูลเนี้ยมันอยู่ในมือถือน้องโมนะ
อืม อืม
น้องโมเนี่ยถ่ายแม้กระทั่ง ถนนที่เขาเดินเป็นหินเป็นกรวดหรือเป็นทราย ถ่ายเครื่องเรือ ถ่ายทุกอย่างที่ที่เธอมีโอกาสที่จะกดกล้องถ่ายรูปได้อะรอบตัวเลย เพื่อเป็นหลักฐานสมมุติน่าเธอน่าจะคิดแล้วว่าเธอไม่รอดแน่เธอก็ถ่ายมันทุกอย่างเลย แล้วมันก็อยู่ในกล้อง
อืม
อืม